คุณคิดว่าเบราว์เซอร์จาก Samsung สามารถแข่งขันกับ Google Chrome ได้หรือไม่ คำถามนี้อาจจะเป็นที่โต้แย้งในวงกว้างๆ เมื่อ Samsung ประกาศเปิดตัว Samsung Internet Browser ใหม่สำหรับระบบปฏิบัติการ Windows สิบ และ Windows สิบเอ็ด ในประเทศเกาหลีใต้และสหรัฐอเมริกาเป็นจุดเริ่มต้น และนี่คือสิ่งที่คุณคงต้องการรู้เพิ่มเติม Samsung Internet ไม่ใช่แค่เบราว์เซอร์ทั่วไป แต่มันมาพร้อมกับฟีเจอร์ที่น่าสนใจมากมายเช่นระบบป้องกันการติดตามอัจฉริยะที่ช่วยบล็อกคุกกี้และตัวติดตามอื่นๆ อย่างมีประสิทธิภาพรวมถึงแผงควบคุมความเป็นส่วนตัวที่ช่วยให้คุณสามารถเลือกการรบกวนใดบ้างที่ต้องการบล็อกนอกจากนี้ยังมีการผสานฟีเจอร์ Galaxy AI เข้ามาในเบราว์เซอร์ด้วย ซึ่งช่วยให้คุณสามารถสรุปและแปลหน้าเว็บเป็นภาษาต่างๆ ได้อย่างสะดวกน่าสนใจใช่ไหม แต่นี่คือส่วนที่ส่วนใหญ่ของผู้คนคงพลาดไป Samsung Internet ยังรองรับการซิงค์ข้อมูลระหว่าง Word อัน Windows และ Android อีกด้วย ซึ่งหมายความว่าคุณสามารถซิงค์บุ๊กมาร์กประวัติการเข้าชม และข้อมูลการเข้าสู่ระบบที่บันทึกไว้ใน Samsung Pass ได้อย่างราบรื่น แล้วคุณคิดว่า Samsung Internet จะเปลี่ยนแปลงวิธีการเราทำงานกับเบราว์เซอร์ได้อย่างไร อย่าลืมว่าในปัจจุบัน Samsung Internet ยังอยู่ในช่วงทดสอบ Beta และสามารถเข้าร่วมทดสอบได้ผ่านเว็บไซต์ browser dot samsung dot com slash beta สำหรับผู้ใช้งานในเกาหลีใต้และสหรัฐเท่านั้น และเมื่อแอปผ่านช่วงทดสอบไปแล้ว Samsung น่าจะเปิดให้ดาวน์โหลดจาก Microsoft Store ในอนาคตใกล้ๆนี้อย่าลืมติดตามข่าวสารต่อไปนะครับ คุณเห็นด้วยกับการเปิดตัว Samsung Internet บน Windows หรือไม่ อย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นลงในช่องคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับ ที่มา Samsung เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช browser dot samsung dot com slash beta Samo เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท sammo dot com slash news slash samsung ขีด internet ขีด browser ขีด windows ขีด pc ขีด official slash